โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมประกาศนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับอยู่ผมกันนะวันนี้จะมาเล่าเรื่องนะครับเรื่องที่ผมคิดขึ้นได้เมื่อกี้นี้เลยแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็จะมาทำคลิป หน่อยนั่นเองนะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาสดๆเลยนี่นะครับ เรื่องนี้มีเรื่องชื่อว่าโจรนะครับเป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่เกิดมาในฐานะที่มีกินเลยนี่นะแล้วก็เกิดการแปรผันนิดนึงนะครับโอเคครับมาเริ่มเรื่องกันเลยเนาะ ก็อย่าลืมนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะครับ โอเคครับเริ่มเรื่องมาครับมีครอบครัวหนึ่งนะครับได้เกิดบุตรออกมานะครับเป็นบุตรชายนะครับชื่อว่าโจรนะครับเป็นเด็กชาย หนุ่มนะครับที่มีแรงเหลือล้นนิดนึงนะครับที่เกินเด็กธรรมดามานิดนึง นี่นะครับก็พอเด็กชายโจรได้โตขึ้นมานะครับก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเด็กชายโจรเนี่ยได้เข้าช่วงตอนประถมหนึ่งนะครับไม่ได้เข้าช่วงอนุบาลเนาะ ก็จากที่เข้าไปได้ไม่นานครับเด็กชายโจรก็มีปัญหาทะเลาะกับ คนอื่นนะครับจนทำให้เกิดการต่อยตีเกิดขึ้นซึ่งเด็กชายโจรเพิ่งเข้าตั้งแต่ป.1 นะครับไม่ได้เข้าอนุบาลก็เลยไม่มีทักษะอะไรมากนะครับเลยโดนทำร้ายนี่นะครับส่วนคนที่ร่วม <laughs> ส่วนคนที่ร่วมกันทำร้ายโจรนะครับก็ถูกคุณครูเนี่ย ทำโทษไปเองแล้วก็พักการเรียนเองนะครับ แล้วก็อย่างนั้นนะครับพอไปไม่นานครับพอหมดเวลาพักโทษพักการเรียนนะครับ พวกคนที่ทำร้ายโจรนะครับก็มาขอโทษโจรนะครับที่ ได้ทำร้ายเขาไปนะครับซึ่งเด็กชายโจรก็ไม่ถือโทษกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับจากนั้นก็เวลาก็ผ่านไปจนประมาณป.3 นะครับเด็กชายโจรก็ได้ย้ายโรงเรียนเข้าไปในตัวเมืองนั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เด็กชายโจรได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ หลงรักตกหลุมรักนะครับไปแอบชอบเขานะครับแล้วก็ไปเผลอไปสารภาพรักกับเขาแต่เขานั้นยังมีแฟนอยู่แล้วนะครับจึงทำให้เด็กชายโจรต้องผิดหวังและเศร้าไปนะครับจากนั้นเด็กชายโจรได้เจอแฟนของ ผู้หญิงคนที่เขาแอบชอบนะครับเด็กชายโจรเลยวิ่งเข้าไปต่อยนะครับแล้วก็ โดนทำโทษไปนะครับแล้วก็โดนทำทันบนไปนะครับพ่อแม่เขาจึง มารับลูกเขากลับบ้านไปนั่นเองนะครับแล้วก็ สั่งสอนแล้วก็ทำโทษไปนะครับตามควรนะครับแต่เขาใช้เหตุผลเนาะเขาไม่ได้ใช้กำลัง ก็จากนั้นนะครับพอช่วงถึงม.1 นะครับเด็กชายโจนี่ครอบครัวของเด็กชายโจนี่ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเงินแล้วครับเด็กชายโจจึงไม่ได้เรียนต่อและไปทำสิ่งไม่ดีก็คือไปขโมยของของคนอื่นนะครับเพื่อเอาไปขายเนาะก็ตอนนี้เด็กชายโจรก็เข้าสู่ด้านทางการไม่ดีนะครับไปลักของคนอื่น เนาะพอถึงช่วง อายุ15ประมาณช่วงม.3 นะครับเด็กชายโจรได้ทำผิดอย่างนั้นนะครับคือไปลักพระในวัดมานั่นเองนะครับ จึงทำให้เด็กชายโจเนี่ยเจอสิ่งที่ หลอนอย่างหนึ่งนะครับ3เหตุการณ์นะครับที่โดนนะครับเหตุการณ์ที่1คือเจอผู้หญิงข้างทางบอกว่าให้หยุดนะครับและเอาพระไปคืนแต่เด็กชายโจไม่ฟังนะครับจึงทำการขี่รถหนีนะครับเพราะคิดว่าเป็นผู้หญิงที่จะมาตามเอาพระคืนเนาะจากนั้นเหตุการณ์ที่2คือตอนที่เขาไปหาเฒ่าแก่นะครับของร้านนะครับเฒ่าแก่ร้านดัน มือลอยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบนะครับ เหมือนโดนสะกดจิตอะไรบางอย่างเหมือนมองใครอยู่แล้วทำให้เขาตกใจมากจนช็อกนะครับเด็กชายโจเลยเอาน้ำเด็กชายโจเลยเอาน้ำเนี่ยไปสาดนะครับเพื่อให้เฒ่าแก่ร้านเนี่ยตื่นนะครับ ว่าจะซื้อพระไหมแต่ เฒ่าแก่บอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อไปไหนก็ไปเลยนะครับที่ทำให้เด็กชายโจนี่ต้องเดินออกมาด้วยความเซ็งนะครับดังนั้นเด็กชายโจก็เจอเหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่3ก็เด็กชาย โจก็คือเจอพระแก่องค์หนึ่งนะครับเดินมาพูดว่า แกจงเอาพระไปคืนแกจงเอาพระไปคืนซะไม่งั้นแกจะเจอสิ่งที่เลวร้ายนะครับเด็กชายโจรจึงกลัวนะครับจึงเอาพระไปคืนนะครับและเหตุการณ์ก็กลับมาปกตินะครับหลังจากนั้นพระที่วัดนะครับจึง ทำโทษนะครับด้วยการสั่งสอนด้วยพระพุทธธรรมนะครับแล้วก็ เด็กชายโจรก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะบวชนะครับเด็กชายโจรก็ได้บวชมาเป็นพระนะครับและเด็กชายโจรนี่ก็มีพรสวรรค์เรื่องการเทศนะครับเสียงอันทรงพลังของเขานี่นะครับ และนี่ก็คือเรื่องที่ผมคิดได้นี่เองนะครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับถ้าอยากให้มีอีกก็ คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมมาทำการเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ